นายมหัดศักดิ์โสดีโฆษกพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวถึงกรณีนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์ผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่อดอาหารประท้วงหลังถูกถอนประกันตัวโดยนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถามพาดพิงสถาบันว่าเข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้อย่างไรนางอมรรัตน์ก็รู้ดีแต่แกล้งทำเป็นงงแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วก็สร้างวาทกรรมขึ้นมาเชื่อมโยงเพื่อให้คนเข้าใจผิดเรื่องนี้นางอมรรัตน์น่าจะรู้ดีกว่าใครด้วยก็เห็นใส่ตำแหน่งสสเที่ยววิ่งประกันตัวผู้ต้องหามาแล้วไม่รู้กี่คน นางอมรรัตน์ต้องตอบคำถามสังคมก่อนว่าใครคือคนที่แอบอยู่ใต้กระโปรงเด็กยุยงปลุกปั่นให้เด็กๆออกมากระทำความผิดต่อสถาบันและประเทศชาติโดยที่แกนนำไม่ยอมออกมาเป็นผู้นำ แต่จะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังให้เด็กทำผิดและไปติดคุกเองตัวเองจะไม่ยอมติดคุกเป็นอันขาดอย่างดีก็แค่ประกันตัวให้ถ้าว่างก็ช่วยตอบหน่อยครับชาวบ้านจะได้หายงงว่าทำไมสสจึงไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายได้ขนาดนี้ทั้งๆตัวเองก็คือคนที่มีหน้าที่ออกกฎหมายนายมหัดจักรกล่าวต่อว่ากฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้มีผลกระทบให้กับประชาชนที่ไม่ได้ทำผิด แต่ถ้าจงใจทำผิดก็ต้องยอมรับผลกรรมตนไม่รู้สึกว่าจะแปลกตรงไหนคนไทยอีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเขาทุกข์ร้อนกับการบังคับใช้กฎหมายนี้การทำโพลของนางสาวทานตะวันเป็นการตั้งคำถามเชิงชี้นำและใช้ถ้อยคำที่ทำให้รู้สึกด้อยค่าเกียรติชังสถาบันนางอมรัตน์เป็นถึงผู้ทรงเกียรติเป็นตัวแทนของชาวบ้านควรเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องปากท้องของคนนครปฐมบ้างเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้ไม่สอบตกเพราะเดี๋ยวจะไม่มีตำแหน่งไว้ประกันตัวใครอีก